ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญามณีโชติผู้สื่อข่าวและผู้บริการ ครับมีข่าวใหม่เกิดขึ้นในสังคมออกมาไขข่าวไขปัญหาว่าข้อที่จริงเกิดขึ้นนั้นเข้าข่าย ความผิดหรือไม่อย่างไร หลายคนสงสัยครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัด ลำปางนะครับเพื่อทำคดีให้กับนพดลนวริยะหลายคนคงว่าโอ้โหนพดลคือใครนะครับ แน่นอนครับนพดลคืออดีตผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่จังหวัดตาก อำเภอพบพระ ก็ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนหญิงสาวคนหนึ่ง แล้วก็มีการรุมโทรมนะครับมีการออกหมายจับ มีการประโคมข่าวคึกโครมนะครับ หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับมีการล่อลวงหญิงสาวคนดังกล่าวมาข่มขืน นพดลก็ให้การปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นการสมยอมระหว่างตัวนพดลเองกับทางฝ่ายหญิงสาว เรื่องนี้ผมก็เคยไลฟ์สดมาหลายครั้ง วันนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานพดลนวริยะถูกสังคมประณาม ว่าเป็นคนผิด และก็มีความผิดในข้อหารุมโทรม แต่จริงแล้วในขณะที่มีการยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ ทางอัยการได้ยื่นฟ้องว่าข่มขืนกระทำชำเรา ไม่ได้มีรุมโทรมอย่างใดและมีบางคนเป็นทะแนะนะครับ หัวล้านหน่อยนะครับออกมาให้ข่าวว่ามี ผู้ชายหลายคน นะรุมโทรม หญิงสาวมงคนดังกล่าว เรามาลองดูคลิปดูฮะคลิปดังกล่าวนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องดังกล่าวพี่น้องประชาชนที่รักครับการเสนอข่าวถ้าหากเสนอข่าวเป็นหลักตามความเป็นจริงไม่เสียหายณวันนี้เรามาดูคลิปข่าวคลิปหนึ่ง เดี๋ยวผมเปิดพี่น้องดู นั่นคือบทเรียนราคาแพงนะครับ
วันนี้ข่าววันศุกร์ของเราต้องบอกแล้วครับเรามีหลักฐานเด็ดที่จะเอามาเปิดเป็นที่แรก เป็นการเปิดเพื่อตอกย้ำให้คุณผู้ชมเห็นว่าความโหดร้ายในเรื่องนี้นั้นมันเกิดขึ้นกับลูกผู้หญิงคนเล็กๆตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ความชอกช้ำมันเกินเบอร์ที่เรา จะจินตนาการถึงได้ หลักฐานชิ้นแรกครับคุณผู้ชมครับ เป็นคลิปของ น้องผู้หญิง ก่อนเสียชีวิตไม่นานครับ เขาระบุว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่านพดลนั้นเป็นผู้ต้องหาและเป็นคนล่อลวงเขาไปข่มขืนจริงๆก่อนเสียชีวิตเธอขอความช่วยเหลือให้ติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้พาคุณผู้ชมไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันตั้งใจดูฮะ
ดูดีครับพี่น้องครับดูดีนะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่14เวลา 12 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาวันที่15เดือนกรกฎาคม 2561และก็น้องผู้หญิงคนนี้เขา กินยาฆ่าตัวตายนะครับวันที่17เหตุการณ์นี้ฮะ ไม่สามารถให้การได้
ผู้ชมครับนี่คือภาพเคลื่อนไหวภาพสุดท้ายที่เราสามารถถ่ายได้
ดูดีนะฮะดูดีนะครับ
น้องไม่สามารถพูดได้ครับ
ว่าใครสร้างหลักฐานเท็จ
มีญาติถ่ายแล้วน้องได้แต่พยักหน้าแล้วก็ส่ายหน้า
ใครใส่ร้ายป้ายสีลูกความผมนะครับดูดีนะครับ
พยักหน้าคือใช่ส่ายหน้าคือไม่ใช่
นะครับ ว่าการที่มาพูดเนี่ยเป็นคำสั่งคำให้การหรือให้คำก่อนตายไหม
เขาระบุในคลิปเนี่ยแหละว่านพดลเนี่ยผู้ต้องหาเป็นคนล่อลวงไปข่มขืนจริงๆนะครับ
นะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญาตามประมวลกฎหมายวิทยาความอาญาหรือไม่นะครับดูดีนะครับ
แต่ ตอนตรงนั้นเนี่ย เราก็ต้องบอกคุณผู้ชม
อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำขึ้นคลิปนี้นะฮะ
ว่า เราไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูได้เนี่ยนะฮะ
มีแพทย์อยู่ไหมครับ ถ่ายกว้างนะฮะไม่มีแพทย์เลยฮะ
หลักฐานชิ้นที่2 ก็แล้วกันนะครับ
แพทย์คือผู้เชี่ยวชาญ
หลักฐานชิ้นที่ 2คือข้อความที่ผู้ตายส่งมาส่งเสียกับน้องสาว
ว่าหญิงคนดังกล่าวนั้นมี
ผ่านโปรแกรมแชทครับคุณผู้ชมครับบอกว่าพี่ขอลาก่อนนะน้องรักของพี่
สติสัมปชัญญะดีหรือไม่ ถ้าหากชัดเจนนะครับค่อยคำนี้นะ
พี่ขอให้น้องเนี่ย ดูแลพ่อกับแม่และน้องๆดีๆนะถ้าพี่ไม่อยู่ต่อไปพ่อกับแม่คงจะอายคนอื่นเขา
ถ้าหากหญิงสาวคนดังกล่าวนะครับถูกข่มขืนจริงต้องเขียนว่าฉันถูกข่มขืน
และถ้าสักวันหนึ่งพี่เป็นอะไรไปขอให้พาลูกชายสุดที่รักมาหาพี่ด้วยนะ
แต่คนนี้มีการสั่งเสียว่ากูไปแล้วนะกูตายแล้วนะ
ขอดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายถ้าชาติหน้า
มันไม่มีคำไหนข้อความไหนเลยว่า
พี่น้องกัน
กูถูกข่มขืน
นะน้องสาวสุดที่รักของพี่
นะฮะ ฉันถูกข่มขืนไม่มีเลยฮะ
หลังจากนั้นผู้ตายส่งข้อความอีกหนึ่งข้อความบอกว่าพี่รักพ่อกับแม่นะ
ผมถึงบอกว่าผู้สื่อข่าวแล้วมาตีข่าวไขข่าวแพร่หลาย
แต่พี่คงต้องลาก่อนเพราะพี่สัญญาว่า ไม่ให้มีเรื่องเธอ
ทำให้นพดลอธิวาอาจเสียหายนะโดนแน่
ถ้าโลกของวิญญาณมีจริงอยากจะฝากน้องให้พูด
เอ้าถามตรงครับว่าถ้าหากหญิงสาวคนดังกล่าว
เลยครับ แต่ก็น่าจะสายไปแล้ว
ถูกนพดลข่มขืนทำให้บอกน้องสาวว่ากูถูกข่มขืน
ต้อง ส่ง น้องสาวของเขาอีก
ถูกขืนใจไม่มีนะฮะ
หลักฐานต่อไป
หลักการง่ายๆนะครับ
ข้ามไปที่ฝั่งของอดีตผู้ใหญ่บ้านชื่อนพดล
ก็แน่นอนครับเรื่องนี้
นี่คือข้อมูลการเข้าพักอพาร์ตเมนต์ครับ
ก็ไปด้วยกันนะครับสมยอมนะฮะ
เขียนด้วยลายมือ ชื่อนามสกุลว่านพดลนวอริยะ มีที่อยู่ชัดเจนมีเลขบัตรประชาชนและบัตรประจำตัวประชาชนต่างๆ
ผมก็รู้ว่าสื่อช่องดังกล่าวเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงในการไขข่าวแพร่หลาย
พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นความเท็จ
และนอกจากนี้ทีมข่าวช่องวันของเราพอรับทราบว่ามีข้อมูลชุดนี้ปั๊บเดินทางไปเลยฮะ
ไปดูดิครับ
ไปที่อพาร์ตเมนต์นั้น พนักงานอพาร์ตเมนต์เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าคืนที่เกิดเหตุคือ
ไปดูพิรุธนะครับ
14 กรกฎาคมเนี่ยชายหญิงเดินทางเข้ามาด้วยรถกระบะฝ่ายชายเป็นคนลงทะเบียนเข้าพักผู้หญิงนั่งรอที่เก้าอี้ก่อนจะเดินทางไป
ถ้าหากข่มขืน
ผู้ชายออกจาก
ถ้าหากว่าล่อลวงถ้าหากว่า
9 โมงตรง
มีการประทุษร้ายหญิงเดินหนีเลยครับวิ่งหนีเลยครับ
15 กรกฎาคมมีเสียงให้ฟังครับ
เปิ้นก็มาด้วยกันแล้ว
ฟังครับฟังครับ
ก็ขอว่าเปิ้นก็มาเปิดห้องแอร์
เปิดห้องแอร์นะครับห้องแอร์
ขอบัตรประชาชนก็ลงคอกลางเนี่ยก็ผู้ชายก็ มาเปิดห้องนี้ก็ยืนรอข้างนั่นแหละ
ผู้ชายเปิดห้องผู้หญิงรอข้างล่างข้างครับสมยอมไหมครับ
นี่น่าจะใส่แมสเปิด
อ๋อครับเชิญแม่ ยังไงต่อ
แล้วก็เปิดห้องเสร็จแล้วก็พากันขึ้นไปในห้อง ครับ สองคนเจ้า
หลังจากมีการออกหมายจับครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.จับกุมได้แล้วนะฮะนี่คือหน้าของอดีตผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อว่านพดลจับกุมได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากจับกุมปั๊บสีหน้าก็เรียบเฉยนี่
รอไหมครับ
แล้วก็บอกตำรวจบอกว่าจริงๆก็ไม่เห็นจะต้องมาจับเลยเพราะว่าตั้งใจจะไปมอบตัวอยู่แล้วเขาพูดนะ
ใช่
ฮะ
ไม่มีเจตนาข่มขืน
และจนกระทั่งถึงตอนนี้ผมจัดรายการอยู่กับคุณผู้ชมเนี่ยนั่งคุยอยู่เนี่ยสดๆเนี่ย 19:28 น.ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ ขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นได้ เชิญ ส่วนผู้ที่นำคลิปไปโพสต์ครับตำรวจออกหมายเรียกให้เข้าพบพนักงานสอบสวนลำปางในวันพฤหัสบดีที่ 9 สิงหาคม คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกันต่อไปแต่ชีวิตหนึ่งชีวิตนั้นเสียไปไม่สามารถเอาคืนมาได้แล้ว ไม่ทราบหรอกครับว่ากรณีนี้สุดท้ายแล้วผู้ใหญ่บ้านจะผิดหรือไม่ผิดแต่การข่มขืนนั้นเกิดขึ้นจริง ลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกข่มขืนจริงๆลูกผู้หญิงคนหนึ่งอับอายขายขี้หน้าจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีจริงๆลูกผู้หญิงคนหนึ่งคิดสระตะแล้วว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปจริงๆและสุดท้ายน้องเขาก็จากไปจริงๆสุดท้ายนี้หวังว่าความจริงจะปรากฏและคืนความยุติธรรม ให้กับน้องเขาได้ในท้ายที่สุดจริงๆ
พี่น้องครับนั่นคือคลิปข่าวที่ผมปรากฏให้ดูนะครับ ปิดเสียง วันนี้นพดล นวริยะถูกสังคมตาหน้าว่าเป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลย ผมถามว่าผู้สื่อข่าวที่พูดเมื่อกี้นี้ วันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากคุณว่างมาดูกันสักค้าน ของผม ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาโชติเป็นคนที่รับชอบคดีนี้ วันนี้เอาคลิปข่าวมาให้ดูครับ จะได้เป็นปรากฏการณ์ระดับชาติ ต้องไปดูครับกฎหมายว่าหนึ่งการข่มขืนหรือขืนใจเนี่ยครับผมก็ศึกษาข้อกฎหมายมาสมควรข้อเท็จจริงมาสมควร การที่ตีข่าวขายข่าวแพร่หลายโดยที่ว่าไม่ได้ศึกษาข้อเท็จจริงว่าหญิงดังกล่าวถูกข่มขืนหรือไม่ ประเด็นแรกมาดูคลิปครับคลิปดังกล่าวนั้นว่าหญิงคนหนึ่งนะครับ กินยาฆ่าตัวตาย มันไม่เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าถูกข่มขืนหรือไม่ และประเด็นสำคัญนะครับ ในขณะที่มาให้การหรือว่า มาออกทีวีหรือว่าถ่ายทอด สดหรือว่าอัดคลิปเสียงเนี่ย สติสัมปชัญญะไม่มีเลย ประเด็นที่สองนะครับ ในกรณีที่ไปถาม คนที่ดูแล โรงแรมหรือห้องพัก เขาก็บอกชัดเจนครับ บอกว่ามีชายหญิงคนหนึ่งคู่หนึ่งเดินทางมาเปิดห้อง ฝ่ายชายเดินในเปิดห้องฝ่ายหญิงยืนรอ ไม่มีอาวุธสงครามไม่มีการบังคับขู่เข็น ก็เต็มใจไปที่ห้องครับ ผมถามว่าไปที่ห้องแล้วมีไอ้ไหนหน้าไหนไหมครับไปเห็นว่าเขาทำอะไรกันไม่มี ถ้าหากว่าผู้ชายคนหนึ่งจะ บังคับขู่เข็นให้ได้มาซึ่งความใคร่ มันต้องขืนใจขืนใจครับมันต้องบังคับ นะฮะ ถ้าหากเต็มใจนี่ถือว่าสมยอม ขืนใจต้องบังคับขู่เข็น แก้ผ้าไหมไม่แก้ผ้าไม่แก้ยิงนะแทงนะ อาวุธก็ไม่มี และห้องที่เกิดเหตุนะครับ วันเกิดเหตุก็มีห้องข้าง อยู่ที่ห้องด้วย เรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ให้กับกระบวนการยุติธรรมไทย บทพิสูจน์ให้กับคนที่สร้างข่าวเท็จ คนที่แคร์ข่าวเท็จเรื่องนี้นะครับผมมาที่ลำปาง ชัดเจนในการที่จะ ต่อสู้ความจริง ห้องข้างๆนะครับเขาอยู่ในห้อง ไปเข้าห้องพัก เที่ยงตรงครับ หลังเที่ยงถ้าก่อนเที่ยงต้องไป2 วันหลังเที่ยง อยู่ถึงเที่ยง จำเลยให้การทุกอย่างไว้แล้ว มีการเมคเลิฟกันก็ออกไป ก็ไปกินข้าวก็ไปซื้อของถ้าคนจะขืนใจไปเดินเที่ยวห้างนะฮะ ถามแค่นี้ วันดีคืนดีมีคน2 คนนะฮะกอไก่กับขอไข่กอไก่ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย นะไปเปิดห้องด้วยกัน อยู่ด้วยกัน 2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ออกมากินข้าวกินข้าวเสร็จก็ไปเดินเที่ยวห้างบิ๊กซงบิ๊กซี ขืนใจอะฮะ นี่คือกระบวนการยุติธรรม ประเทศไทย ที่ต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขไอ้คนที่มันสร้างเรื่องนะต้องติดคุกบอกเลยว่าวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินเข้ามาเบิกความช่วงบ่าย ซัดให้ดู ที่มาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าใหญ่โตนะครับ ถามว่ามีข้อความไหนไหมครับ ที่คนตายอ่ะ บอกว่าโดนข่มขืน ผู้สื่อข่าวเอาไปลงใน YouTube เอาไปไลฟ์สด เอาไปออกข่าว มีคำสั่งเสีย บอกได้ว่าฉันจะไปแล้วนะ ฉันอบายขายหน้ามีข้อความไหนไหมว่าฉันถูกนายนพดลนวริยะข่มขืน ถ้าคนถูกรังแกข่มขืนมันต้องเขียนไหมครับณวันนี้ผมบอกเลยว่า คนมาเบิกความพรุ่งนี้คิดดีๆ เรื่องนี้ผมจะลื้อกระบวนการยุติธรรมให้ดู นะฮะ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีลูกความชัดเจนมีหลักฐานชัดครับไม่ต้องอะไรมาก นะฮะ ไปประโคมข่าวบางคนไอ้หัวล้านนะฮะประโคมข่าวว่าเขาโทรมหญิง สุดท้ายไปดูกล้องวงจรปิด ไปกัน2คน สุดท้ายจนตอกมันหมาจนตอกคนหนึ่ง นะฮะ ก็หญิงชายเปิดห้อง ถ้าหญิงชายไม่เต็มใจไปด้วยกันจะเปิดห้องฝ่ายชายไปเปิดห้องฝ่ายหญิงยืนรอ นี่คือมีเจตนาไปข่มขืนเลยครับ การขืนใจเนี่ยถามว่าขืนใจก็คือต้องไม่เต็มใจ เข้าไปในห้อง เอาง่ายๆหลักการง่ายๆคิดง่ายๆแบบเด็กแบบเบสิก เข้าไปในห้องเนี่ยถ้าหากฝ่ายหญิงไม่เต็มใจเนี่ยมันต้องร้องเอะอะโวยวายต้องร้องขอความช่วยเหลือ โทษนะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เที่ยง หลังเที่ยงวันหนึ่งคือวันที่14จนถึง9 นาฬิกาวันที่15ข่มขืนเลยครับ อยู่ด้วยกันด้วยความเต็มใจ อยู่ด้วยกันด้วยความจริงจัง แล้วก็ make love กันถึง5 ครั้ง make love กัน5 ครั้งถามว่าข่มขืนเลยครับ ไอ้คนที่พยายามจะสร้างเรื่องขึ้นมา วันนี้คิดดีๆนะครับ ผมมาไลฟ์สดเนี่ยไม่ได้ข่มขู่ใครพูดเรื่องจริงอ่ะ ทนายความมี 80,000 คนการว่าความกันไม่เหมือนกันหรอกครับ มันอยู่ที่ฝีมือในการซักค้านพยานหลักฐานในชั้นศาล พูดยังไงก็พูดได้ แต่จริงมันต้องมาเจอที่ศาล วันนี้ กระบวนการยุติธรรม บ้านเมืองเราเนี่ย มันต้องเอาหลักความจริง อย่าเอาหลักความเชื่อมาอยู่เหนือความจริง ที่ผ่านมาคือเอาหลักความเชื่อเหนือความจริง ประเทศไทยต้องมีการปรับปรุงแก้ไข กระบวนการในการสืบสวน ในการพิจารณาในการสั่งฟ้อง วันนี้ผมอยากเจอฮะวันนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้วัน23สืบพยานโจทก์ ก็เตรียมพร้อมถามค้าน เสร็จผมมาไลฟ์สด ผมก็อยากรู้ว่าลูกความผมเนี่ยนภดล อัจฉริยะเนี่ยมันไปหลอกลวง และไปขืนใจ สาวโมยังไง มีการแซด ไลน์หากันมีการแซดทางข้อความหากัน ดูคลิปข่าวเนี่ยนะครับช่องวันไปถามเนี่ย ไปถามไอ้คนที่ดูแลโรงแรมเนี่ยผมก็ไปดูโรงแรมวันนี้ชื่ออะไรนะปางทิพย์ใช่ไหม ปางทิพย์เนี่ยเขาก็บอกว่าเจน ประตูก็เปิดห้องห้องก็โล่ง ถ้ามีคนขืนใจถ้ามีขัดขืนมันต้องเสียงดังต้องร้องขอความช่วยเหลือคนอยู่ด้วยกันตั้งแต่หลังเที่ยงของวันที่14กรกฎาคม2561จนถึงเวลา 9 นาฬิกาถึง9 นาฬิกา วันที่15กรกฎาคม2561เกือบ24 ชั่วโมง อยู่ด้วยกัน 2-3 ชั่วโมงก็ออกไปกินข้าว กินข้าวก็ไปเดินซื้อของที่ห้างไหนนะ บิ๊กซี ข่มขืนนะฮะ ขืนใจนะฮะ คิดดีๆนะพยานจะเบิกความ เบิกเท็จติดคุกนะครับบอกไว้ก่อน คิดดีนะฮะ ฝากถึงไอ้คนที่เป็นพยานพวกนี้เอาให้รอด เบิกความให้มันเข้าประเด็น คนอยู่ด้วยกันตั้งแต่ 12 นาฬิกาวันที่ 14 กรกฎาคม 2561 ถึง 9 นาฬิกาวันที่ 15 กรกฎาคม 2561 เกือบ 24 ชั่วโมง ไปอีอ๋อกันไปกินข้าวไปเดินห้างด้วยกันข่มขืนเลยฮะ ขืนใจนะฮะ ฝากถามถึงหลายคนว่า ถ้าเขาถูกขืนใจถูกข่มขืนเนี่ยเขาต้องเขียนข้อความบอกแล้ว ฉันถูกขืนใจ เรื่องนี้จะเป็นพิสูจน์ กระบวนการยุติธรรมและบทพิสูจน์ว่าสื่อที่ตีข่าวทำร้าย นพดลนวริยะ ถูกฟ้องทั้งหมด สื่อต่างๆที่มีการตีข่าวประโคมข่าว ให้นพดลนวริยะเสียหายจะฟ้องทั้งหมด นะฮะฟ้องทำไมครับให้รู้ว่า ผิดหรือไม่ถูกโอ้ จะได้รู้ครับว่าเนี่ยการไขข่าวแพร่หลายทำให้ผู้อื่นเสียหายมันเป็นยังไง นะฮะณวันนี้มันก็ยังไม่ถึงปีนะฮะ เหตุเกิดเมื่อวันที่15ใช่ไหม14 15 กรกฎาคมปีที่แล้ว มกราก็ฟ้องทุกสื่อ เอาสื่อแต่ละสื่อแยกฟ้องนะครับ 3,000 บาทเอ้ย300,000 บาทต่อ 1,000 เนี่ยคดีมาสอเร่คุณเอาหลักความเชื่อ อยู่ไหนมาลงโทษเขาทางสื่อ ตอนนี้นพดลนวริยะเนี่ยถูกพิพากษาว่าข่มขืนสาวมง ฝากถามคนที่เป็นนักกฎหมายถามว่า คำให้การก่อนตาย ผู้ตายไม่ได้ให้การเลยครับ ข้าพเจ้าชื่อนายหำแหล่ ขอให้การว่า ข้าพเจ้าเห็น คนที่ยิงข้าพเจ้า ตายมีไหมไม่มี หำแหล่ไม่ได้พูดเลยครับ คำให้การก่อนตายมันต้องพูดค่อยๆคำวันนี้ คนจะตายยังพูดไม่ได้เลยอ่ะ ถามว่าโอเค จากวันที่15เนี่ยเขาก็พาไปส่งที่ไปไหนก่อนนะเพื่อน ก่อนถึงไปน่านไปแพร่ไปนะ
ไปแพร่ก่อน
ไปแพร่ก่อนไปแพร่ แล้วก็ไปที่น่านใช่ไหม มีการพูดคุยกัน
ว่าอยู่ มีด่านมีอะไรเยอะแยะ
โอ้โหมันเยอะแยะเลยถามวันนี้นี่คือกระบวนการยุติธรรมตีข่าวประโคมข่าวทำให้คนร้ายเสียหาย ผมไม่ได้เด่นดังผมพูดวันนี้คือให้รู้ว่าการไลฟ์สดครั้งนี้ จะเป็นบทเรียนให้กับคนที่หลายคนที่พยายามสร้างหลักฐานเท็จใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเนี่ย ต้องมาอยู่ในเรือนจำเบิกความเท็จ รู้ได้ไงครับผมถามว่า ห้องสี่เหลี่ยมมีคนเห็นไหมว่าคุณนั่งยาน นะมียานนั่งอ่ะ รับสมาธิแล้วนั่งยานว่าเขาเนื้อลึกเป็นยังไงใครอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนน่ะรู้หรอ ฮะ เอาให้แน่นะครับ วันนี้ หลายคนติดคุกแน่ บอกให้นะ ฮะ เพราะอะไรครับคุณรู้ได้ไงว่าเขามีการขืนใจกันน่ะ พรุ่งนี้ ตอนเย็นครับ ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง วันนี้ผมเดินทางมาช่วยเหลือน้องชาย นวอริยะมาพร้อมกับทนายรูปหล่อคนหนึ่งนะทนายเอ็มทนายใหม่ป้ายแดงของจังหวัดตาก จะรู้ว่ากระบวนการยุติธรรมจริงหรือไม่จริง คดีนี้สู้ถึงที่สุดถึงศาลฎีกา เราให้การตลอดว่าเป็นการสมยอมมีการ make love กันให้สัมพันธ์กันถึง5ครั้ง ประเด็นที่ศาลมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าการ make love ดังกล่าวนั้นการมีสัมพันธ์ดังกล่าวนั้นเป็นการสมยอมหรือว่าขืนใจ ฝ่ายโจทก์มีหน้าที่ว่าขืนใจ ไม่มีประจักษ์พยานปากไหนเห็นว่า นพดลนวริยะลูกความผมเนี่ยไปขืนใจใคร โรงแรมก็ชัดเจนนะครับวันนี้ออกมาไขข่าว มาพูดว่าผู้สื่อข่าวที่ออกมาช่องหนึ่ง พูดชัดเจนนะฮะถ้าหากเป็นการดูหมิ่น เป็นการหมิ่นประมาทตามมาตรา328ฟ้องครับ แต่ช่องใหญ่ๆโตก็ช่างต้องฟ้องให้หมด เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของจำเลยหรือผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาการไขข่าวแพร่หลายหรือการใช้ถ้อยคำในการเสนอข่าว ถ้ามันไม่จริง โดนนะครับ ไม่กลัวหรอกครับไอ้ทะแนะหัวล้านน่ะมาเบิกความพวกนี้เดี๋ยวซักขี้แตกขี้แตนเลยครับ เพราะว่าทะแนะคือทะแนะ ไม่ได้พูดเมาพูดนะฮะ ไม่ได้อะไรถามว่าทะแนะคือทะแนะ เรียนที่จบก่อน มาเบิกความพวกนี้เอาให้ขี้แตกขี้แตนเลยอ่ะ มโน นะครับ ไขข่าวแพร่หลาย ทำอื่นเสียหายอ่ะวันนี้ ตั้งแต่คดีหวย10 ล้านแล้ว30 ล้านทำให้เป็นพยานคดีหวย10 ล้านถามหน่อย ไม่กล้าไปอ่ะ แล้วมาคดีนี้อีกพรุ่งนี้บ่ายโมงเบิกความเดี๋ยวซัดให้ขี้แตกขี้แตนเลย นะครับจะรู้ว่ากรรมมีจริง นะครับกรรมมันมีจริง นะฮะทำเรื่องไม่จริงเนี่ยโดนแน่นอนเลยบอกว่ากันพรุ่งนี้ ใครบ้างพรุ่งนี้บอกพี่น้องประชาชนนะครับนักกฎหมาย ที่มีความรู้สามารถชั้นเซียนไปดูกันซักค้าน พยานในคดีนพดลนวริยะ ที่ศาลจังหวัดลำปาง ในคดีที่มีคนไปกล่าวหาว่าลูกความผมเนี่ยไปข่มขืนสาวมง นะฮะ พรุ่งนี้ ซัก ค้านพยานฝ่ายโจทก์นะฮะจะรู้ว่าโอ้โหชมรมอันดับหนึ่งช่วยเหลือคนดีสีสังคมเป็นยังไง พรุ่งนี้เจอกันพี่น้องครับที่ออกมาพูดวันนี้ไม่ได้มาอะไรยังไงคือถามอยากให้สังคมมันเดินหน้าไปได้การไปกล่าวหาใครสักคนหนึ่งว่ากระทำความผิด มันต้องมีหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟังมั่นเหมาะ นะพรุ่งนี้แน่นอนครับถ้าเบิกความไม่ดีมีโอกาสติดคุกไม่ได้ข่มขู่ใคร ผมเป็นทนายความนะฮะมีที่ซักค้านมีที่ทำหน้าที่แก้ต่างให้ตัวความ ถ้าใครเบิกความแล้วมันเป็นเท็จ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวความผมก็มือคดีทั้งหมด ชัดเจนชัดเจนครับวันนี้ได้มาพูดคุยไขข่าวในกรณีที่นพดลนวริยะถูกกล่าวหาว่าข่มขืนสาวมง มีสื่อบางช่องหลายๆช่องไขข่าวแพร่หลาย ซึ่งเป็นความเท็จ และไม่ใช่เรื่องจริง และก็ต้องรอรับหมายเรียกจากนพดลหลังจากที่มีการ สืบพยานและก็มีคำพิพากษาแล้ว ข้อเท็จจริงจะปรากฏในการพิจารณาคดีของศาล ถ้าหากศาลรับฟังแล้ว เห็นว่าหลักฐานที่ปรากฏไม่เพียงพอการรับฟังก็ต้อง ตัดสินไปตามเนื้อหาสาระที่ปรากฏ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวน ผมออกมาไขข่าวเพื่อให้รู้ว่าการ ออกมา ไขข่าวแพร่หลายหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่น ในกรณีก่อให้เกิดความเสียหายต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางอาญา และส่วนแพ่งก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายต่อไป พี่น้องครับหากคิดทำดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนผมบุญถาวรปัญญามณีโชติสวัสดีครับ